นอนคุกยาวดีเจแมนวืดประกันรอบสองหลังแม่ยื่นโฉนดแคชเชียร์เช็ค 4 ล้านกว่าแต่ศาลสั่งยกคำร้องชี้เคยแจงเหตุไม่ให้ประกันมาแล้ว วันที่ 8 สิงหาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนางพิมแข กุญชรมารดาและน้าชายของนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมน หนึ่งในจำเลยคนสำคัญคดีฉ้อโกงแชร์ฟอเร็กซ์ 3D หมายเลขดำอเศษ 989/2566 ยื่นคำร้องและหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน พร้อมสิ่งปลูกสร้างย่านพระโขนง ราคาประเมิน 1.3 ล้านบาทเศษและแคชเชียร์เช็คมูลค่า 3 ล้านบาทขอปล่อยชั่วคราวนายพัฒนพลระหว่างพิจารณาอย่างไรก็ตามศาลพิเคราะห์ แล้วเห็นว่าคดีนี้ศาลเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราวจำเลยมาแล้ว โดยชี้แจงเหตุผลชัดเจนกรณีจึงไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม ยกคำร้องผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 ภายหลังที่พนักงานอัยการคดีพิเศษ4ยื่นฟ้องดีเจแมนและใบเตยสุธีวรรณกุญชรภรรยานักร้องชื่อดังพร้อมพวกเป็นจำเลยต่อศาลอาญาแล้วมารดาดีเจแมนได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด 100,000 บาทขอประกันตัวและเสนอขอติด EM ส่วนใบเตยมีน้องชายของใบเตยยื่นเงินสด 5 ล้านบาทและขอติด EM ขอปล่อยชั่วคราวเช่นกัน ทั้งนี้ศาลอาญาพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้ว เห็นว่าจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรม ลักษณะการกระทำเป็นขบวนการอันมีมูลค่าความเสียหายจำนวนมาก ส่งผลเสียเป็นวงกว้างพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนีไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ให้ยกคำร้องก่อนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวดีเจแมนไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและส่วนใบเตยสุธีวรรณถูกควบคุมตัวที่ทัณฑสถานหญิงกลาง สำหรับคดีฉ้อโกงแชร์ศาลอาญานัดตรวจพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายวันที่ 11 กรกฎาคม นี้โดยมีนายแดรี่ลอยังฮุนชัยชาวสิงคโปร์สามีซาร่าคาซิงกินีภรรยานางแบบชื่อดังร่วมเป็นจำเลยด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ